ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนของการลงมือในการผลิตสื่อหนังกระดาษ แผ่นซีดีนะครับที่ท่านได้มา แผ่นซีดีต้นฉบับ เราก็นำแผ่นซีดีเนี่ยใส่เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นั่นจะเป็นเครื่องแบบไหนก็แล้วแต่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เราจะได้ สั่งพิมพ์ต้นฉบับ เมื่อเราใส่แผ่นซีดีเข้าไปในเครื่องแล้วก็เปิดไฟล์ Word นะครับ เป็นไฟล์เอกสาร Word ในไฟล์เอกสาร Word นี่มันจะมีสื่อหนังกระดาษผม ไม่ใช่เป็นไฟล์รูปภาพนะรูปภาพนะไว้สำหรับดู นะมันจะมีรูปภาพเนี่ย เป็นแยกเป็นหมวดหมวด7หมวดเหมือนกันกับไฟล์รูปภาพไฟล์รูปภาพก็มี7หมวดนะแต่ไฟล์ที่เป็น ไฟล์ Word เนี่ยจะทำไว้เป็นขนาดกระดาษ A4 ตั้งค่าไว้จะมีต้นแบบ แล้วก็มีภาพชิ้นส่วนเคลื่อนไหว เราก็สั่งการ พิมพ์นะครับเปิดไฟล์ออกมาแล้วก็อันนี้ผมจะเปิดไฟล์นะครับเปิดไฟล์มาก็จัดการเลือก มันมีหมวดต่างๆหมวดกอไก่สอนธรรมหมวดหลักธรรมทั่วไปนะครับหมวดพุทธประวัติ หมวดมงคลชีวิตหมวดคนดีหมวดกาลามสูตรสุภาษิตคำพังเพยท่านก็เลือกเอา จะพิมพ์มาครบชุดหรือ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ทีนี้ผมก็จะเลือกมานะครับผมจะ เลือกหมวดหลักธรรมทั่วไปเดี๋ยวสั่งพิมพ์นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ผมสั่งพิมพ์แล้ว รอสักพักหนึ่ง มาแล้วเดี๋ยว ตอนนี้กำลังออกจากเครื่องนะครับ ได้มาแล้วครับ1แผ่นอันนี้เป็น ภาพต้นแบบนะครับนี่ภาพต้นแบบ มันจะมีบอกหมายเลขไว้เลยว่าอันนี้ภาพที่29แต่ละภาพจะมีหมายเลขในแต่ละหมวด ภาพที่29เพื่อ กันความสับสนนะครับภาพต้นแบบจะบอกไว้เลยนะครับอันนี้ศูนย์สื่อการสอนพระพุทธศาสนาสำนักสงฆ์สวนวังอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา อันนี้เป็นภาพต้นแบบเราได้มาแล้วครับ1แผ่น ต่อไป มันมีกี่แผ่นก็ท่านก็ปิ้นออกมาปิ้นมาเรื่อยนะครับจะปิ้นออกมากี่แผ่นก็ตามต่อไปก็เป็นการปิ้น เดี๋ยวผมใส่ กระดาษนิดนึงนะครับ ส่วนประกอบชิ้นส่วนเป็นภาพเคลื่อนไหวก็สั่ง ผมสั่งพิมพ์นะครับ สั่งพิมพ์ ภาพต้นแบบ เอาละครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ อัน ออกมาแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้แล้วครับ อ้าวนี่แหละได้มาแล้ว เป็นภาพชิ้นส่วนเป็นภาพเคลื่อนไหว แต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ยจะมีหมายเลขไว้อันนี้29ของภาพเมื่อกี้นะครับอันนี้ภาพ28อันนี้ภาพ30ภาพ31ภาพ32เพื่อว่าเราก็จะแยกไว้เลยนะครับชิ้นส่วนต่างๆอันนี้ได้แล้ว จะปริ้นออกมาอีกก็ได้ครับ กี่แผ่นกี่แผ่นก็ตามนะ อันนี้ผมก็ เอาภาพที่ปริ้นไปแล้ว อย่างนี้ก็เป็นภาพ พุทธประวัติภาพที่25ภาพดอกบัวสี่เหล่าอันนี้เป็นต้น อันนี้ภาพที่28นะ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ภาพที่30นี่เป็นภาพต้นแบบ ภาพเหล่านี้พอเราได้มาแล้วเนี่ย ขั้นตอน ต่อไปนะครับขั้นตอนอันที่3ก็นำสื่อภาพ ต้นแบบ อันนี้เป็นสื่อต้นแบบทากาว แปะ กระดาษแข็งหนา ทากาวคือทาที่ตัวกระดาษแข็งหนาแล้วเอาตัวนี้ไปแปะนะครับ ผมก็จะลงมือท่านดูนะครับขั้นตอน การทากาวก็ต้องมีเทคนิคพอสมควรนะครับ โอ้โห เล่นหน้าเลย อันนี้ครับกาว ใส่แล้วครับ นี่ครับ ทาให้ทั่วนะครับให้ทั่วไปเลย ถ้าทาไม่ดีนะครับกระดาษต้นแบบนี้จะย่นนะ ย่นนะ ทาไปทั่วๆนะครับทาให้ทั่วเลยครับอันนี้ทา ให้ทั่ว กี่ภาพกี่ภาพก็ ถ้าให้ดีนะครับ ครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาพระคุณเจ้ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ท่านก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ช่วยทาก็จะดีนะจะทำให้เร็วขึ้น นะครับอันนี้เราทาได้แล้วนะครับ มันยังไม่ทั่วดีครับเดี๋ยวขอตรงนี้นิดหน่อย อันนี้ขาดตรงนี้ โอเคครับ ได้แล้ว กระดาษนะครับต้นแบบนะครับวางก็ดีครับ วางไม่ดีมันอาจจะยับยุยี่นะครับ วางแป๊บเดียวครับนี่ รีดหน่อยนะครับ เห็นไหมมันจะ ไม่ยับยุยี่มากนะ ได้รีดให้ดี นี่เป็นตัวต้นแบบ เรียบร้อย ต่อไปเป็นชิ้นส่วนภาพเคลื่อนไหวเราแปะต้นแบบไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ให้มันแห้งสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นการ ทา ชิ้นส่วนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ทากาวเหมือนเดิมนะครับ กาวลาเท็กซ์นี่มัน กะให้ดีนะครับ เราบาว่า ใช้นี่แหละครับไม้บรรทัดนี่ดีหรือเป็นกระดาษแข็งก็ได้ครับ ให้มันทั่ว ละเลงให้ทั่วเลยครับ โอ้โหนี่จะเลอะไปไหนแล้ว ครับ ชิ้นส่วนนะครับ ได้แล้วครับ วางให้ดีนะครับวางให้ดี ชิ้นส่วน วางเลยครับ เสร็จแล้วก็ รีดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คกาวนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับได้แล้วเราได้ชิ้นส่วน แปะ ชิ้นส่วน กาว เรียบร้อยนะครับจะปิดฝานิดหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เรา ทานี้เรียบร้อยแล้ว ก็ ระบายสีนะครับระบายสี อันนี้มันก็ยังไม่แห้งอยู่ ระบายสีนะครับ สีน้ำสี ผมใช้สีเทียนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีสีเทียนอยู่ ท่านก็จัดการเลย เอามา สีเนื้อ ใส่ ระบายสีนะครับ เอาตามชอบใจครับ มันไม่จำกัดนะครับว่าสีนี่เราจะใช้สีอะไรก็ได้ชอบสีไหนก็ระบายสีนั้น ระบายสีไปเลยครับ สี เทียนก็ดีไปอย่างมันแห้งเร็วสีเทียนสีดินสอ ระบายปุ๊บมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ ครับ ก็หา ระบายไปเรื่อยไอ้นี้ไม่จำเป็นว่าต้องสีนู้นสีนี้แล้วเราไม่จำเป็นว่าท่าน จะต้องมีความรู้ในเรื่องของศิลปะ การลงสีอะไรกันมากมายนะครับเพราะมันเป็นภาพการ์ตูน มันเมื่อภาพการ์ตูนนี้เราจะวาดแบบไหนก็ได้ให้มันดูมันสีมันมีสี สวยฉูดฉาดนิดหน่อยเร้าใจนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับถือว่าใช้ได้นะครับ สีเรามันไม่ต้องไป กำหนดตายตัวนะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ก็ ละเลงนะครับบรรเลงนะครับ ใช้ได้ครับถือว่าโอเคแล้ว ขั้นตอน ระบายสี ท่านให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยช่วยก็จะรู้สึกว่าทำมันจะเร็วขึ้น เพราะบางทีถ้าเรา ภาพเยอะๆจำนวนมากๆเลยแหมมัน ก็ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวจะทำเสร็จได้เมื่อไหร่นะ ต้องอาศัยลูกศิษย์ลูกหานี่ช่วย ครับ ก็จะทำให้ ภาพก็ดู ดีมีสีสันขึ้นมาหน่อย ภูเขาไฟ ภาพภูเขานะครับท้องฟ้า ที่สวย ดูนะครับ ต้นไม้นะครับ คนตัดไม้ทำลายป่าไม้เนี่ยป่าไม้เนี่ยเป็น มีคุณกับเรามาก ถ้าเราไปทำลายป่าทำลายต้นไม้ตัดต้นน้ำลำธาร มันก็เหมือนกับตัดหัวใจเราออกไปครับ ไม่มีไม้ไม้ก็ไม่ช่วย อุ้มน้ำไว้ เห็นไหมครับ อุตรดิตถ์ก็ดีแพร่ก็ดีสุโขทัย ภาคเหนือของเราปีนี้ที่น้ำท่วมเพราะอะไรครับ มนุษย์ไปทำลายป่าทำลายธรรมชาติ ทำลายต้นไม้ พอไม้ถูกโค่นถูกตัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็เกิด ภัยพิบัติขึ้นมากมายเนี่ย ธรรมชาติมันก็ลงโทษ มนุษย์นะครับ เราไปโทษใครไม่ได้ครับอย่าไปโทษธรรมชาตินะครับต้องโทษมนุษย์ผู้ทำลายธรรมชาติ เมื่อมนุษย์ทำลายธรรมชาติแล้ว ทำลายป่าทำลาย ต้นน้ำลำธารแล้ว มนุษย์เองนั่นแหละครับที่จะเป็นผู้รับกรรมทางการ ทำ อย่าตัดไม้ทำลายป่านะครับ ไม้ป่า มันมีคุณค่ากับเรา ต้นไม้ต้นไม้ลำธารนะครับ อันนี้ ผมก็วาดไปอย่างนี้แหละครับ สีสงสีสันมันก็ไม่ได้ว่า ต้องอะไรมากมายนะแค่พอให้มันดูมัน พอดูได้นะครับ นี่ แต่ผมจะไม่ระบายทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะประหยัดเวลา นี่แป๊บหนึ่งอันนี้เรียบร้อยเห็นแล้วครับ ได้ชิ้นส่วน อันนี้เรียบร้อยแล้วต้นแบบนะครับ อันนี้เราก็ ตัดชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนที่เราได้ วาดไว้ ตัด การตัดก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะครับ ตัดอย่างไรที่จะ ไม่ให้กระดาษเนี่ยมัน เป็นขยะ ท่านดูนะครับ กรรไกรถ้าคมหน่อยมันก็จะดี ค่อยๆตัดนะครับตัดชิ้นส่วนตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยครับตัดตามต้นแบบ งั้นกระดาษตรงนี้อย่าให้มันบางเกินไปขาวเทาบางๆที่โรงเรียน ซื้อใช้ กระดาษ200 300 แกรมอย่างนั้นอันนั้นบางเกินไปนะครับอันนั้นต้อง แปะ2ชั้น3ชั้นนะครับกว่าจะได้หนา เพราะอันนี้ของผมเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับหนาทีเดียวนะเพราะมันหาซื้อไม่ค่อยได้400-500 แกรมเนี่ย ต้องไปกรุงเทพ นะครับ เพราะไม่นั้นพวกนี้แขนขานี่จะงอหมดครับงอหมดเวลาดึงภาพมันจะงอหมดนะ ถ้ามันแข็งเนี่ยจะ ได้ส่วน นะครับ นี่นะครับ นี่ได้นะแต่งนิดนึง ผมมีขยะอยู่นิดเดียวนะครับนี่ครับอันนี้นิดเดียว นี่ยังไม่มีเศษขยะเลยนะครับ ที่ทำมานี่ยังไม่มีเศษขยะเลยเอาไปครับตัดต้นไม้ นะครับ ตัดไปเรื่อยๆท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยช่วย ให้ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยตัด เพราะว่าภาพนี้เยอะเนี่ย หลายสิบภาพนี่เป็นร้อยภาพนี่แหมตัดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำตัวอย่างต้นแบบให้ท่านทั้งหมดนี้ มันคงจะต้องกินเวลานาน แต่ว่า เป็นตัวอย่างสาธิตให้ดูเนี่ยอันนี้ ได้นะ ได้2ชิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็น ต้นไม้ ก็ตัดต้นไม้ ดูนะครับเห็นไหมครับเทคนิคของการตัด กระดาษชิ้นส่วนประกอบ ท่านดูบนโต๊ะผมนะครับมันมีเศษขยะ บางท่านนี่ ตัดแค่ ชิ้นส่วนไม่กี่ชิ้นเองนะครับปรากฏว่าขยะบนโต๊ะนี่เต็มหมดนะครับ นั่นคือขาดเทคนิค กลเม็ดกลวิธีนะครับอันนี้สำคัญ ในหลายๆอย่างใน การเรียนการสอนการทำงานทุกอย่างนะครับมันมีเทคนิคมีกลเม็ดเด็ดพราย การพูดการจาก็ตามทุกอย่างนะครับมันมีเทคนิคหมดนะครับ เทคนิควิธีการถ้าเรารู้จัก ทำให้มันดีให้ถูกต้องประหยัดเวลาประโยชน์สูงประหยัดสุด นี่นะครับ ผมตัดชิ้นส่วนภาพนี้มีแค่3ชิ้นเองนะครับ แต่ท่านดูว่าผมมีขยะเศษขยะกี่อัน ปึ๊บเห็นไหมล่ะครับได้ไหมเห็นไหม มันไม่เป็นขยะนะครับ ผมตัดมาขยะมีอยู่ชิ้นเดียวมองไม่เห็นนะครับเล็กนิดเดียว ได้แล้วครับ ป้องกันไม่ให้ ภาพมันหล่นหายไปไหนนะครับ แต่นี่ถุงจะเล็กไปสักนิดหนึ่ง ถ้ามีถุงใหญ่กว่านี้ก็ดีครับพอดีไม่มี หาถุงใหญ่ๆไว้วันหลังเดี๋ยวต้องหาถุงใหญ่ ครับ เปลี่ยนถุงนี้ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าถุงเล็กมันจะหาย อ๋อ อย่าลืมหมายเลข หรือว่าถ้าไม่ใส่หมายเลขก็ได้นะครับเพราะว่าในภาพมันก็บอกหมายเลขอยู่แล้ว นี่ครับ ได้ชิ้นส่วนเรียบร้อย ส่วนประกอบเรียบร้อย เรายังไม่ทำเนื้อครับแล้วก็แม็กติดอย่างนี้ก่อน เพื่ออะไรครับกันหายครับ ไม่ได้ ก็ระบายสีไปให้เรื่อยๆนะ เสร็จแล้ว เราก็ท่านก็จะได้ ภาพต่างๆที่ตัดออกมาแล้วอันนี้ก็ตอนนี้ผมก็วาดไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะตัดไปด้วย ชิ้นส่วน ครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างสาธิตแล้วกันนะครับผมคิดว่าผมคงไม่ตัดหมดเอาแค่นี้ ได้อย่างนี้แล้วท่านทำอย่างนี้ นะครับส่วนประกอบ ทำอย่างนี้ไว้ อันนี้ ผมก็ระบายสีแล้วตัดแล้ว ก็จะหาถุงพลาสติกแล้วแม็กติดไว้ก่อนยังไม่ทำ เพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนนี้มันหาย อันนี้เป็นขั้นตอน เตรียมการนะครับเดี๋ยวการผลิตก็ อีกทีหนึ่งจะแนะนำนะครับ